คุยเอ้ย
ได้จบ
ตีป้อมตีป้อม
ไอ้ช่วยกูด้วยโอ้
ไม่จบจบไม่ได้จบไม่ได้เฮ้ยได้ได้ได้
จบได้
เฮ้ยทีเดียวไอ้เหี้ย
ไหนอะ ตูเลนเปล่าตูเลนป่ะไหน
ฮะตูเลนฟาร์มเออว่ะเออว่ะใช่ตูเลนฟาร์มตูเลนฟาร์มตูเลนฟาร์ม
วีล่าฟาร์ม
<laughs> เออวิลล่าฟาร์มไอ้เหี้ยบอดัมฟาร์มแน่เลย
โอ้ตายเลยอะ
โอ้กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ปากแซ่บ
ช่องมึงไม่โดนอ่ะช่องกูโดน report เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยอะไรดำ
โง่ มันพิมพ์โง่อย่างเดียวได้ไม่ใช่เหรอวะดำ
เฮีย
จริงเหรอ
เยสไอ้สอดควยดอกเจ๋งเลย
ไม่ได้พิมพ์โง่อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้เหรอวะ
เออกูโดนแบนอ่ะกูพิมพ์ไปแล้วน่ะ
ไอ้แค่นี้อยู่สปีริต
โอ้โหตึง น่ะ
เจ๋งอะดำ
เวลากูเล่น Elsu กูไม่ค่อยอยากอัดคลิปเพราะกูยิงไม่โดนนี่แหละเนี่ย
โง่อุไอ้เหี้ย
แต่มึงลองมาดูในคลิปกูอะกูบอกเลยเนี่ยยิงรัวๆไอ้
ตึงๆนี่เฮีย
เข้าไปดิเข้าไปดิ เอาดิเอาดิ
เอาดิเอา
นั่นแหละสวย
ตั้งชื่อคลิปไอ้ Elsu ในแรง50 ดาวไอ้เหี้ย
เปิดมาดูดูอ่ะเจ้าของช่องไม่ถึง50เลยอ่ะ
เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์เนี่ย
เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์
ไอ้เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้ซัด
I like it cut, G.
คนดัง
ไอ้เหี้ยนาย
กูคิดว่าไม่อยู่ไอ้ที่มันมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเห็นมันอยู่ไงกูเลยไม่เอา
ไหน
กูขอจีบสักตัว
บอกแล้วไอ้นายมันตัวตึง
กูช่วยไม่ได้ไม่มีป่าช่วยไม่ได้
เลดฟิวฟิวเลยเฮ้ย
โย โยมาเจ
โคตรสุดยอดเลย มึงเอาเพื่อนกูอ่ะ
ต้องรอเลทอีกแล้ว
อ๋อ
สวยสวย
ถ้าช็อตเมื่อกี้มึงโดนล้างมึงจะพูดอะไรวะเลยกูอยากรู้มากเลย
เฮียนายพองตายโง่ลาทำแม่ง
เออเฮ้ยพอกูมา
ขอโทษครับขอโทษครับ
แล้ว มึงด่าตอนไหนไม่ด่าด่าตอนพ่อกูมาไอ้เหี้ย แค่นี้
ซิคอมมีซิคอมจัดเลย
ไอ้เหี้ยดาวมันพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยทรมานเนี่ยขำไม่ได้ต้องพิมพ์เฮ้ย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 
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะโอ้โหเหี้ยละเหี้ยละ กูไปละ
กูตายกูตายกูตาย
นายไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ซิคอมซิคอมชิบหายเลย
ซี่โครง
แล้วกูหาดูว่าพ่อกูมาแล้วแล้วกูพูดตอนที่พ่อกูมา
กูกำลังสาธิตเลยทลาจะพูดว่าอะไร
ไว้
นายไม่ได้ใส่หูฟังไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ใส่ก็กูใส่ต้องบอกเสียงกูเบา
เอาให้ดำโอ้
เอาดาวมาเที่ยวบาฟ้ากูไปก็ไปแจก โง่
ยีดำ กูขอชนะเกมนะ
โดนด่าเลย
จะ
เหี้ยเอาฟ้ากูไปแจกไอ้สัตว์
เสียง
เฮ้ยแม่มง่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละเฮ้ยสวยได้ตัวหนึ่ง แม้มันมาแล้วอ่ะจะช่างแม่งโลมันไม่อยู่เอาไอ้ที่นี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่โดน
ระวังนะมันลงนะมัน
เฮ้ย ดาร์กเนสดาร์กเนสนี่คนดัง
หืม
คน
เรียบร้อยสบายใจแล้วค่ะคนดังได้
ไอ้เหี้ยมีสแต็กเล่นไหมเนี่ยวิน
โอ้มันไม่ถึงอ้าว ยิงโดนละ
กระดูกเลยอ่ะตายทั้งเป็น
ตายเลยไอ้เหี้ย
โดนแตกเรียบร้อย
โอ้โหฝันดีครับน้องไอ้เหี้ย
ใช่
ครับน้อง
เมื่อกี้ตัวเรียนกดเกิดเลยอะ
ไอ้เหี้ยดำแม่งก็โง่ไอ้ควายเหี้ยฟ้ากูแจกโง่
แล้วทำไมบอลด้ามันไม่อยู่แครี่อ่ะ
ดำมันคุยเหมือนเจ๋งเอาฟ้ากูไปแจกไอ้สัตว์
มันไม่เดินกับ carry เพราะมันจะไป fight มากกว่า carry เราก็เอามันไม่ได้แล้วก็ได้แต่ป้อมมันอย่างเดียวแต่กูว่าแตกนะ
ดำมึงทำประโยชน์ให้ทีมดิฆ่าทุเรศกูดิ
นายเข้าไปดิ เปิดมาเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เปิดมาเลย
กูไม่ไหวแล้วไปเหี้ยอะไรกัน
เปิดชุดกลัวเลย
เฮ้ยคนดังเฮ้ยคนดังไปไหน
สวยคนดังใครไม่รู้กูไม่รู้จักไอรีบอกเขาดัง กูไม่เชื่อหรอก
ไม่รู้มัน
ฆ่าเขาดีกว่าเขาดังอ่ะ
กูไม่รู้กูมันไม่ดังหรอกกูพูดไปงั้นแหละชื่อคุณเฉย
อ้าวกูยืนนิ่งไม่ตีเอ้าอะไรเนี่ยกูกำลังจับไอ้นั่นอยู่เลย จับไข่
เอาไอ้ลีโดนจูบปากไปสองตัวไปช่วยมันดีกว่า
เฮ้ยตูเรน late game แรงแต่ late game กูก็แรงเหมือนกันถ้ากูไม่โดนช็อตเฮียมันแรง แม่งตายทั้งเป็น
อย่างแรงคือบ้านกูสั่นเลยนะ
เฮ้ยช่วยดำดิโอ้โหเลือดตูเรนเหลือแค่นั้นเนี่ยกูอยู่ล่าง
ดำแม่งทำประโยชน์ให้ทีมได้เลย
เอา
ดำแม่งโง่วะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยมา เอ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ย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  flicker เลย
โง่ ควาย
เอาเอา
นี่
เอา <laughs> พี่เกอร์
มาเสียอย่างเดียวตรงมันกดขังเนี่ยแหละมั้งถ้าเมื่อกี้มันฟาดอีกก็ตายแล้ว
เออมันฟาดอีกทีเดียวตายเลยเว้ย
ดู
ตายเลย
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วดูกู
เฮ้ยไหนไหนทำไมมึงเอาเรื่องยังวะวันนี้
มันโดนป้อมยิงไงเฮียเวเลส
เฮ้ยเลี้ยวเดี๋ยวป้อมยิงไม่ติดเรื่องป้อมกูตายหาไปแล้วเฮีย
เฮีย
วิไนเอ้ยไม่ใช่ไนท์ดิ
ทำไมวันนี้เป็นน้ำมืออย่างคาเวีย
ไป
โทรศัพท์ดีกว่าไอ้
กูวางไข่ไว้ตอนไหนกูลืมละ
ไอ้เพิ่งพูดเลยพ่อกูมาแล้ว
เออมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คนดังเฮ้ย
รสชาติก็เหมือนขนมปัง
ไอ้สัตว์
อบอุ่นๆเลย
แม่เต็มเลย
เหม็นเนี่ยเหม็นนั่นอ่ะ
อุ้ย
ออกไปเหี้ยตัวมยาว
3 เม็ดแล้วนะ3 เม็ดแล้วนะเอาเม็ดที่สี่ไปไม่ตายอีกเม็ดนึง เฮ้ยเฮีย
อยู่ไหน
อยู่นู่นอะไป
นายไปแล้วเฮียนายแม่งไหนเฮ้ยศักดิ์ศรีค้ำคอ
คำมาลายสิ้น
หรือเปล่าไหน
ศักดิ์ศรีคำควย
ค้ำคอหรือคอค้ำ คอค้ำไม่เปิด
<laughs> ดำปีเลยไอ้เหี้ย
ยับเลยอะ
ขอคำดำปีอะ
ศักดิ์ศรีคำคอ อะไรสิ้น
แม่งกูก็คิดว่าศักดิ์ศรีมันจะค้ำคอโดดไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยสุดท้ายคอค้ำไม่กล้าวิ่งไป
มันไปแล้วล่ะมันหนีไปแล้วเนี่ย พี่ดำแม่งเมื่อไหร่จะได้สลับวะให้เราไปกันแล้วกัน
ล่างไปเลยกัน
กูตายไหมเนี่ย
มันเป็นเวเลสเองเวเลสไม่ได้ฟาร์ม
อ้าวไม่ได้ฟาร์ม
มึงต้องชายชาตรีวะน้อง
ได้ก็ได้อยู่เว้ย
ตูเลนฟาร์มตูเลนฟาร์มมันวันนี้มันมาคนเดียวอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนว่ะยิงระดับก็ได้วะ ไม่มี skill สองแล้วกูไม่เหลือ เฮ้ยเวเลสมาเวเลสจะล้วงหลังเอ้ยเวเลสที่อะไรอะวีล่า
ไปเลยก็มา
ไหนไหนไหน เวเลสมาแล้ว ยิงโอ้โหไอสัตว์ไม่มี skill สอง
ฟิก มันฟิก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 
มัน fucking pussy
ไอ้คนเรานะคนดังเรา1 2 3เนี่ย
อู้หู อ้าวสวย เอาไอเสีย
โดนบูมติ๊กกูตายเลย
เอาไอเสีย
โดนบูมติ๊กกูตายเรียบร้อยโดนสอน
มาดามมาดามเอาไอเดียหายไปไหนวะเอ้าอยู่นู่นโอ้โห สวยสวยสวยอ่ะเรียบร้อยฝันดีครับอ้าว
นี่ไงนี่โดนสอนวิทยาศาสตร์แล้วบูมติ๊ก
เจอสเต็ปขั้นเทพกู งงดิ มันจะแรงเกินไปแล้วเหี้ย
มันขังคลิป
ไหนเอาเลยเอาเลยไหน
ลากหัววะโอ้โห
ทำตัวมีประโยชน์หน่อย
เอ้า
มัน flicker มัน fucker
ไม่เมื่อกี้มึงโดนวีล่าเลยกูไม่ได้กด skill หนึ่งถ้าเกิดกดมันตายเลย
ไม่ขายเหี้ยรู้หรือไม่ทำทำเพื่อ
มันไม่มาไง
มันไม่มาไง ก็มันไม่มา
นี่ขอสักทีอ่ะ
ได้กูได้
นี่เกินสักที
จบแล้วมันจบแล้วนี่โอ้โห
นี่ไงร้านผลกรรมไงผลกรรมร้านกูไงนะ
กูไม่ได้คิดจะล้านมันเลยด้วยซ้ำ
บักกรรมมันมีจริงไงอะ สวยดำสวย
เออถึงกูจะกดตีแล้วก็กด
เฮ้ย
skill รัวๆ
เฮ้ย
นี่ไง
จะล้านมันอยู่
ผลกรรมไงผลกรรมไงเวเลสผลกรรมไง
ไอ้เหี้ยไอ้วีล่าลงไปนอนแล้วด้วย
คือว่าไลฟ์สดนี่ ประกอบเพลง
ตามทำตัว
ไอ้แสน
มันคอ
มีประโยชน์ไม่ช่วยกูตีมังกร
เซิร์ฟแสน
โอ้ยงัดกู
เอ้ยเอาเรื่องเฮ้ยก็เอาเรื่องอ่ะ
ฟิกเกอร์งัดกูเหรอเอาเพื่ออะไรเนี่ย
ก็เอาเรื่องอ่ะ
ไม่มีเพื่อนสอนฟิกเกอร์งัดกูทำไม
พี่ดำเพลงเลยครับ มันเก่งไงโง่เหี้ยควายลุยตู
เดี๋ยวดำโดนเอ้ยเดี๋ยวดำมันงอนไม่เล่นเลยด่ามันเยอะ
ไม่รู้กูด่าอะไรไม่ได้
ได้ไหนไม่ได้ ไหนใส่หูฟังมาไหนไหนมึงลองใส่หูฟังดูดิ
ไม่ได้ใส่กูเปิด ATC ไว้ทำไม
ATK หูแสกกลางผม
ถ้าไหนใส่หูฟังนี่กูบอกเลยไม่รอด
เอ้า
เอ้ามันมาแจกเหรอ
เหี้ย
หรือเล่นมันกาก
มันแจกไม่ก็หนีกะ
มันเอ้าตุเอ้าเดี๋ยวนี้ตุเรนเขาแจกเหรอแจกฟรี
นิ่งนะ
เอาดำเฮ้ยดำลุงคนดัง
ตัวเล่นแจกไอ้ตัวเล่นแจกเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดำลุงคนดังเฮ้ย
แจกไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยจบแล้วดำคนดัง
ตัวมันอะตัวมันแจกไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอนะ
ขอ
กูไม่รู้ว่ากูได้ จากกล่องที่กูสะสมไว้ในนั้นแล้วกูมาไล่เปิดทีละอัน
กู มันแจกอยู่ครั้งหนึ่งอะ
แต่
เฮ้ย
แรงเกิน
มา
กูจะยิงเวสไง
พี่นายตึง
ไอ้เหี้ยดูดิ
พี่นายต้องตึงยัง
ทั้งเกมกูฆ่าได้สองตัวไอ้เหี้ยกูไม่เอาลงด้วยไอ้สัตว์ ไม่มีช็อตไหนเลยเหี้ยแล้วมึงจะมีช็อตไหนบ้างไงไอ้เหี้ยกล้องก็จับที่กูคนเดียวแล้วมึงก็ได้ฆ่ากันแล้วมันก็ไม่ได้ดูว่าฆ่ามันยังไงไอ้เหี้ย โดน
น่าจะแบบว่าเล่นโหมดแรงแต่เปิดแบบโหมดแบบไอ้นั่นอะทัวร์นาเมนต์อะ
เออช่วยกูด้วย
โอ้ คนดัง
กูรับป้อมไม่อยู่รับป้อมไม่อยู่
ไอ้คนดังไอ้คน
ไข่ไอ้เหี้ยพูดวัวคนดังเลยไอ้เหี้ย
พูดมั่วไอ้คนดังไงอะ
คนดัง
เฮ้ยตีตีตีป้อมล่างเลย อืม
ชื่อมันเหมือนคนดังเว้ยเพราะมันตั้งเวลาวิวแล้วก็เล่นลาวิว
โอ้โหควยเห็นตูด
ถ้าจำไม่ผิดเม็ดส้มมั้งชื่อเงี้ยเม็ดส้ม
โอ้
ไอ้ไม่ต้องปลอมไอ้เนี่ย
เรียกตีมันดิถอยเลย ฝั่ง
โอ้โหฟิกเกอร์จูบ กูกดแข่งไม่ทัน
ไม่ได้ไปช่วยเอ้ย
กดแข่งไม่ทันไอ้ทีโบส กดแข่งไม่ทันไอ้เหี้ยโอ้กดแข่งไม่ทัน
เฮ้ยทำไมเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาทำไมเบาจังอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอาเฮ้ยกูไม่ตาย
โอ้ตัวเล่นของมึงไม่เอา
อย่าขาดอย่าขาดพี่น้องอย่า
เฮ้ยรีรอดว่ะเฮ้ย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 
ไอ้ลีรอดเฮ้ย
ไอ้ตึงเกินตึงเกินพี่ลี
ฮะ
อย่าขาดพี่น้อง อย่าขาดพี่
มึงนี่ปะไอ้เหี้ยพึ่งเลยตุ้มเลยอะ
อะไรวะ
ได้ยิน
ตายหลังเป็ดไม่มีอะไรแต่ว่าบาด้าม
อะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยากให้ลงยูทูบว่าช็อตมันฮาไอช็อตตอนที่กูด่าไงมันฮากูอยากให้ลงว่ะ
ทำอะไรเอาเหยียบไข่กู เออเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเอาลงก็ได้ก็แค่คุยกันเฉยๆอะ
อาวีเล่นขำๆเมีย
โอ้โหเอาเอื้อ
โดน 2,000
ปัญหาดีอะ
โดนแน่โดนแน่โดนกูเมสซี่ใส่เอาไปแลกกับป้อม
ฮะ
ไอช็อตที่กูโชว์เท่กูก็ไม่ได้อ่านเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งจัดมึงก่อนเลยแหละไอ้
แลก
เพิ่งมาจากไหน
เหี้ย
เอ้ย
ทุกวันเลย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยมันลุม
เอ้ยโอ้ย
มันล้างแค้นนี่เลยใช้แรงงานพึ่งในปีสวามเหรอ
เออไหนมึงไปใช้แรงงานมันอ่ะ
นายไม่ใช้แรงงานทาส
ไม่ได้มันมาบ้านกูอะมาไปขโยงเลย
เอาเฮ้ยตายคู่เลย
มึงน่าไปเอา dark กันอะเออเดี๋ยวเราเกิดเอา dark หมดก็ได้วะ
เหม็นตึงเลยเฮีย
มึงเอาดาวไปปล่อยป้อมมันไหนแล้วก็ตีป้อมมันเรื่อยๆ
นายฝากช่อง YouTube ดิ
หืม
รอฝากช่อง YouTube รอฝากช่อง YouTube
โอเค
ฝากช่อง
เลยคนดัง
ไอ้เหี้ยระหว่างที่กูกำลังยืนพิมพ์ไอ้เหี้ยไนท์กำลังโดนกระทืบอยู่
มาด้วยนะครับ
ไปแล้ว
ฝาก YouTube ด้วยครับ
ฟิกเกอร์เหรอฟิกเกอร์ โอเคครับได้เลยครับฟิกเกอร์นะครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษเลย
ฝาก YouTube หรอ
เอ้ ยก็ทำกัน
มึงฝาก YouTube หรอมึงฝาก YouTube หรอ
เอาแข็ง
โอ้ยจุ๊บกูแย่ด้วย
ทั้งตันทั้งแข็งเหี้ยอะไรวะเนี่ยมั่วซั่วหมดเลย ชิบหายละ
ไม่
เอ้ยไหนมา มาไหนมา
ไหนลง
ไหนมันคำคอเฮ้ยเฮ้ย
ยิงดิไหน
สวย
ไหนมึงฆ่าวิวดิ
เฮ้ย คำคอเฮ้ยคำคอ
เฮ้ยไหนไหน
แตกโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันค้ำคอรอบนี้คอค้ำนะค้ำคอ
เอ้ยกูอยากสามทาง ไอ้มึงไปสามทางมันดิ
คอค้ำหรือค้ำคอเฮ้ยบาดัมมึงอย่าฟิกเกอร์มานะ
กูออกคีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ไอ้ที่ไหนไอ้สัตว์เหมือนตึงไงไอ้เหี้ย
ไหนมึงออก
ออกคี
แล้วมึงออกคีมึงออกคีตีเร็วแบบนั้นเหรอวะ โห
มันไม่ต่างกันหรอกเว้ยไง
ไม่อยากก็อยากไว้ได้
กูว่าสมควรที่จะไปสามทางมันแล้วอ่ะ
เออมึงเอา dark เออไอ้เหี้ย
ตายกันไหน
มึงปล่อยให้มันกันกลางแล้วก็ไปตี dark อ่ะ
ทางไหน
มึงปล่อยให้มันกันกลางก็ไปตี dark
เออมันตีได้ไหม
จะเก๊ก
ตี dark เร็ว
ตีมันตีคีตีให้
ไอ้เหี้ยไหนตัวแทงไอ้ดำตายตีไม่ได้หรอกมัน15 นาทีแล้ว นี่มึงดูไอ้ดำดิ
กูแทงให้กูรอเล่นกูตายเลย
นักนักนักกิงอนไฮเบนโด
แล้วนะกูวางไข่ไว้ก่อน
อ่ะ
เอ้ยลีมันดักมันเงามึงอ่ะ
โอเคโอเคไอ้เหี้ย
ชิบหายละ ชิบหายละฝากช่อง
ที่หายมันมาถอยเลย
ชิบหายละ
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ เฮ้ย
ชิบหายละ
เอ้ย
มูลามาเชียเต้กูต้องการมูลาด่วนๆ
เฮ้ย ชิบหายละ
เฮ้ย
กูมันไม่ใช่แล้ว
ดำครับโดนพี่ดำครับพี่ล้วงผู้เคลียร์หน่อยพี่ ก่อนที่ทีมชิบหายมากกว่านี้
ไหนข้ามมันดิเอาอะไรอ่ะ
เอ้ยไหนขอค้ำ
ไหนคอขำ
เออ
<laughs> วิล่าแตก
เอา
โอ้โห เฮ้ยดำไปดำดูดำดูดำดูดำเฮ้ยเฮ้ย
พี่ดำเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพี่
เอา
โอ้โหคลิปเลื่อนเหลือแค่นั้นไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ดำ
ไอ้ที่ดำแทนจะแทงป้อมมีงู
เอาเฮ้ยพี่ดำ
ถ้าแทงป้อมมันจบได้เลยอีกว่า
ถ้ามันแทงป้อมก็ทำหมดรับเท่าเดิมมีอ่ะเลือดแม่งก็เหลือครึ่งหนึ่งโดนป้อมยิง3 นัดตายอ่ะ
นี่นะเล่นมากไปไงนะผลกรรมไงใช้แรงงานมาก
เอออย่าเล่น อย่าเล่น
<laughs> โดนบาปกรรมแล้วโอ้ย บาปกรรมมันมีจริงนะ
ใช้แรงงานพึ่งไงที่
มึงโด
ผลกรรมจะตามไป
นพึ่งใช้แรงงานกลับแล้ว
แล้วมึงดูแมปตัวตุ่นดินะ
โอ้กูยิงไม่โดนนะมันไม่ถึง เออ
กูว่าถ้ามึงไม่
ไอแมปตัวตุ่นนี่แม่ง ใช้แรงงานโคตรเยอะ
ตีนะหรือว่ามึงไม่ทำอะไรตอนนี้กูว่ามึงแพ้เลยนะเว้ย
ตีไม่ได้ดิเนี่ย ถึกชิบหายเลยมึงเหี้ย
ปาดไม่เข้าแล้วปาดไอ้บอลดำเข้าทีละ300อ่ะเฮีย
เบบี้ดอนที่เรียนเปิดเพลงไว้ก่อนลิขสิทธิ์เลย
อ้าว
เฮ้ยเวเลสอะไรอ่ะอ้อมมาทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เกินไปเปล่าไหนมึงเปิดมานะ โอเค มันดักอยู่ในพุ่มอ่ะ เฮ้ยเออรอไว้ให้ดำไปดันไงตี dark ล่อมันไว้ตี dark ล่อมัน
จำดันแล้ว
มันอยู่ในพุ่มมันน่ะนั่นน่ะ
เออดีรอบได้ดีรอบ
ตรงไหนตรงไหน
เอาเฮ้ยมันไปหาดำแล้วก็ตี dark เลย
เอาไปหายดำหมดเลย กูสบายแล้ว
เฮ้ยมันไปหมดเลยเว้ย ถ้าแพ้นะ
skill กู bug เลยเฮีย
เอาด้านล่างแล้วปล่อยให้มันไปกลางกลางกัน
จะว่าไงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดำดันบนเลย ให้ดำแยกดันอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยไอ้ดำแล้วไอ้คีมันลงเหลือแค่นั้นตลอดเลยวะเออ เฮ้ย
ดันได้ล่าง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 
ด้านล่างกูก
โกกลัวที่ลูกอยากได้
ดสปินมาละ
โกกลัว
อย่างนั้นแหละ
โกกลัวมา
ตาย
โอ้ยลอดช่อง
ลาวิวไอ้ลีลาวิวมีเกียว
เฮ้ย
เคียวแตกเคียวแตก
เวเลสไม่ตายวะ
ได้
คุยเอ้ย
จบได้จบ
ตีป้อมตีป้อม
ไอ้ช่วยด้วยโอ้
ไอ้จบไม่ได้จบไม่ได้เฮ้ยได้ได้ได้
จบได้ไหม
เฮ้ยเดียวไอ้เหี้ย
เคียว
เมื่อไอ้ดักเข้าไปดักเข้าไปดักดัก ดักเดินดักเดินเข้าไปดักโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไปแล้วเฮ้ย
เอาไอ้ร้าน
โอ้ไม่ทันแล้วมีนบ้านดำผมไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วบ้านดำเดอะมีนบ้านดำโอ้โห เดอะมีนบ้านดำไอ้เหี้ย
หมู่บ้าน
นายมึงฝากช่องอีกทีดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
คำคอ
เฮ้ยเหี้ยเป็ด ไหน
ไอ้สัตว์
ไหน
ไอ้เหี้ยลีในป่าก็มีนี่
นี่ไอ้ความ
กูจะตรงนี้อ่ะเฮียทำไมอ่ะ
มึงเข้าใจความรู้สึกเลย
เฮียตรงนี้ทำไมอ่ะ
มึงต้องเข้าใจความรู้สึกไว้ไหน แบบเหมือนที่มึงลาดบัฟไป นี่แหละความรู้สึกอันนั้นเลย
ไอ้เฮียจะจบยังไง
ไอ้เหี้ยดำ
ต้องดันคีปสามทางอ่ะ
กูยิงเบาดำเข้าทีละพันอยู่นะ
I like it cut, G.
มันทีโพสอะ
ตัว
อ้าว
เอา
โอ้ย
เก่งเลยโง่เก่งเลยควายยิ่งตบ
เก่งมากครับเก่งมากครับ สุดยอดมากดีเยี่ยม21 นาที จบแบบโคตรโง่เลย
ในขณะนั้นเองเนี่ย
ในขณะนี้
บอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์